สวยหรูอยู่สบาย ห้องขังโฉมใหม่พร้อมให้บริการ หากพูดถึงห้องขัง หลายคนอาจนึกถึงภาพห้องขังที่อยู่ในสภาพเก่าและโทรม แต่ในปัจจุบันไม่เป็นแบบนั้นแล้วค่ะ เพราะล่าสุดเพจสถานีตำรวจภูธรท่าฉาง อำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้เผยภาพห้องขังโฉมใหม่ที่ผ่านการปรับปรุงมาอย่างดี จนมีสภาพที่หลายคนอาจไม่คุ้นตามาก่อน โดยโพสต์ดังกล่าวได้ระบุว่าห้องขังโฉมใหม่สบายกว่าเดิม สภ.ท่าฉางได้ทำการรีโนเวทปรับปรุงห้องขังใหม่ จากสภาพห้องขังที่เก่าของสภ.ท่าฉาง มีร่องรอยปูนกระเทาะ สีลอก พื้นผุ สนิมเริ่มเกาะที่กรงเหล็ก ซึ่งผ่านการใช้งานมามากกว่า 40 ปี ทั้งนี้ได้ติดตั้งพัดลมเพดานใหม่ และเพิ่มหลอดไฟให้สว่างขึ้น ห้องขังสภ.ท่าฉาง พร้อมให้บริการผู้ที่กระทำผิดกฎหมาย เราพร้อมดูแลท่านตลอด 24 ชั่วโมง แต่แอดมินขอย้ำว่า ใครที่เข้ามารับบริการแล้ว ขอให้เข้ามาสัมผัสแค่ครั้งเดียวพอ หรือไม่ต้องเข้ามาจะดีกว่า